ก็ร้องกันสิบรอบเลย
คือเรียกว่าเราเราแบบค่อนข้างภูมิใจเหมือนกันนะว่าแบบเออเรามาร้องเพลงไทยอะแต่ว่าเอ้ยคนจีนให้ความสนใจเรามันก็แบบประทับใจ
ภูมิใจครับ ตอนแรกเรากลัวไงเรากลัวว่าแบบว่าเฮ้ยเรามาร้องภาษาไทยอย่างเงี้ยคนจีนเขาจะฟังรู้เรื่องไหมเขาจะชอบเราหรือเปล่า
และที่ ที่กลัวกว่านั้นก็คือเราร้องภาษาจีนไงกลัวจะไปโดนภาษาที่แบบว่า
อ๋อร้องผิด
ไอ้
กลัวเรา
อะไรอย่างนี้
ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยไอ้แพะดำอะไรเงี้ยของเขา
อะไรนะอะไรนะไอ้ปลาหมึกไอ้แพะดำ
นี่คิดมาแล้วใช่ไหมว่านคิดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะทำทำไม นี่คือกลัวว่าเดี๋ยวจะร้องเป็นคำอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อกลัวว่าเดี๋ยวจะร้องผิดไง
อะไรอย่างเงี้ย กลัวจะไปโดนคำไม่สุภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วสรุปผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็
ก็รอดมา
โอเค
เย
ได้
รอดมาได้
้
เฮ้ย
อะไร
รอดมาได้ครับรอดมาได้
ไม่ใช่
รอนานรอนาน
ก็ก็แต่เขาก็สมมุติก็มันก็เขาก็ต้องให้อภัยอยู่แล้วล่ะ
ปลอดภัย ใช่
ค่ะ
นะฮะเราอาจจะแบบก็เราเป็นไม่ใช่คนจีนใช่ไหมแต่ว่า
ใช่เราเป็นเหมือนชาวต่างชาติอะเนาะ
ไม่รู้ไม่ผิด
ใช่เหมือนว่าเวลาเราได้ยินฝรั่งมาร้องเพลงไทยเออเขาก็ดูมีความพยายามร้องแล้วแบบมันก็น่ารักมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
แต่ใช่แต่คนก็ชอบนะครับ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนี้อ่ะมาเสริมอีกนิดนึงดีกว่า
ประมาณแบบนั้น
ไปเซี่ยงไฮ้มาแล้วกลับไปหูหนานอีกจะเราจะไปไปมาๆอย่างนี้แหละ
อ่า ใช่ ใช่ไม่คุณขอละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง
ใช่แล้วก็เมื่อกี้น้องว่านบอกไปว่าไปถ่ายรายการ Day Day Up มาก็อยากจะให้เพิ่มเติมนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่รายการ
ไอ้ที่บอกว่าพิธีกรเป็น
อ่ะ
ผู้ชายล้วน
ใช่ครับ
อะไรเนี่ยแล้วแล้ว
คือเขาให้ทำอะไรบ้างในรายการ
ก็ในในรายการนะฮะก็มีให้แสดงความสามารถกันแต่ละคนใช่
อ่า
แล้วก็มีร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็สัมภาษณ์
อะไรก่อนพูดถึงเรื่องแสดงความสามารถแต่ละคนได้แสดงอะไรบ้าง
โชว์อะไรบ้าง Matthew
ครับผมเป่าแซกโซโฟนครับ
โอ้ยแบกไปเลย
ไม่ได้แบกไปครับเพราะหามาให้
ได้ อ่าโอเค แบกไปเลย
แบก แบกไปเออเดินเดินอ๋อมีให้มีให้
เขาไม่น่าจะมีให้นะ
ใช่ครับเขาจัดมาให้ครับ
ครับ โอ้ยก็โชว์เป่าแซกโซโฟน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยหล่อเลยอ่ะ
ถ้าพี่โจไปพี่โจทำอะไรคะ
จะ
โชว์เป่า Natthew อีกทีนึง
เฮ้ย
Natthew เป่าแซกโซโฟน
เปล่า
เฮ้ยเป่าให้มันมีเสียงนะครับ
พอแล้วไปที่แจ๊บดีกว่าแจ๊บทำอะไร
แรปครับแรป
แรปแรปเพลงอะไรครับ
ใช่ ก็เพลงเพลงรู้สึกจะเป็นเพลงผมนั่นแหละอ่า original
อืมรอล่ะ
รอนเต้นครับ
เต้น
อ่า
ผมว่าเล่นเปียโนเพลงที่แต่ง
ร้องไปด้วยครับ
อืมก็มาพร้อมกันได้ได้หมดเลยนะจริงๆแล้วจริงๆเล่นเปียโนกับเพลงที่แต่งแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป่าแซกแจมเข้ามา
คือตอนแรกเขาจะให้อย่างนั้นแหละ
ไอ้นี่ก็มานักแรป
ตอนแรกเกือบจะเกือบจะ featuring เล่นคู่กันครับ
ครับตอนแรกเขาจะให้อย่างนั้นแหละ
ใช่แต่เขาบอกว่าอยากอยากอยากได้แยก
แต่ว่าซ้อม
แย่
อะไรอย่างนี้
อ่า
อ๋อให้เป็นแบบเป็นเป็น scene scene ดีกว่าเป็นโชว์เป็นคนเป็นคนเป็นคนไปอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับก็อ่ะถือว่าไปเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยล่ะนะ
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้น
อืม
ครับเป็นศิลปินไทยที่ออกไปออกรายการทำให้ชาวจีนเนี่ยได้รู้จักกับประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็ตอนที่ไป
ต้องค่ะ
Day Day Up นี่ก็เป็นตอนเกี่ยวกับไทยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าจากที่ซูเปอร์แบนด์มอลล์ที่เรามีงานอะไรเขาชื่องานอะไรนะ
งาน Thailand Expo
ไทย Thailand Expo สองพันเก้า
Thailand Expo Thailand Expo สองพันเก้า นะครับแล้วก็ไปออกรายการให้คนทั่วประเทศจีนได้ดูกัน
ใช่ครับ
ใช่ก็เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะคะ
อืมเดี๋ยว
ตอนที่ไป
เป็นโอกาสที่ดีมาก
ตอนที่ไปก็จะมีพวกเราวันทีวีโชว์ครับไปก็มีกลุ่มนักแสดงโขนครับที่แสดงที่ Thailand Expo สองพันเก้าเนี่ยไปด้วยใช่ก็ได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมไปเผยแพร่กันว่ามีแอร์โขนของเราเป็นยังไงการรำเป็นยังไงเนี่ยครับใช่ให้จีน
ไปออกเดย์อัพ
เรียกว่าดีมากดีมากดีจริงดีจริงๆเลยก็เรียกว่าฝากไว้ที่สำหรับการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยนะฮะการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ
ไปให้จีนได้รู้
เออ
นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ให้ Natthew พูดถึงบรรยากาศสรุปโดยรวมว่าเป็นยังไงบ้างไปประเทศจีนมาคราวนี้ประทับใจอะไรยังไง
อ่า
ครับผมก็โดยความประทับใจมากๆเลยคงจะเป็นการที่คนจีนที่ที่เขาแบบว่าไม่ได้รู้จักเรามาก่อน แต่ว่าให้การต้อนรับแล้วก็แบบว่ามีเสียงปรบมือให้แล้วก็คอยตามถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพวกเราตอนแรกไปก็เหมือนแบบเราก้าวเข้าไปในบ้านหลังใหม่เราก็กลัวว่าเราจะทำอะไรผิดพลาดแต่ว่าพอเจอรอยยิ้มของคนจีนที่ให้พวกเรามาเราก็กล้าที่จะร้องเพลงแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจมาทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นเหมือนแบบหนึ่งในตัวแทนคนไทยอะเนอะที่ได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วยครับ ร่วมกับใช่ทีมนาฏศิลป์และโขนด้วยนะครับ เราก็ช่วยๆกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสตรงนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีครับ
โอ้โห
ถือว่ารายการ Ozoning เป็นรายการที่มีสาระขึ้นมาแล้วนะฮะ
ทุกคนครับปรบมือครับ
ในที่สุด
สาระเรียกว่าเราต้องหาเอาจากแขกรับเชิญจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวตรงนี้
พิธีกรหาไม่ได้จริง
เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยวันทูทรีโซยังไม่ไปไหนยังอยู่ต่อแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะเจาะลึกรายละเอียดนิดนึงเมื่อกี้คุยเรื่องงานไปแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องมาเมาส์มอยกันสนุกสนาน
ๆครับ อืม เมามอย
เมาส์มอยกันสนุกสนานนิดนึงนะฮะว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปเมืองจีนเป็นยังไงอะไรยังไงหรือว่าตอนนี้ชีวิตแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
เออ
ตอนนี้พักกันก่อนแป๊บนึงครับ
โอเคคัดค่ะ เข้าเบรกสี่เลยโจ